เงินก้อนแรกในการลงทุนในธุรกิจต้องมีเงินเท่าไหร่
ตอนนั้นเราเริ่มธุรกิจด้วยเงิน 500,000 บาท ซึ่งเป็นเงินที่เราเก็บมา ต่อให้ทั้งก้อนเงินที่เรามีหมดมันเหลือศูนย์นะเราก็ยังมีที่นอน
เออ
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ข้อดีที่มันทำให้เรากล้าตัดสินใจ
อืม
แต่บางคนคนอื่นอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ถ้าหมดก้อนนี้แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปกินอะไรนอนตรงไหนค่าใช้จ่ายยังไงนี้เราเข้าใจ
อืม แล้วการที่เราตัดสินใจลงก้อนนั้นไปจากเงินเก็บของตัวเองอะครับเราได้คิดก่อนไหมครับว่าเฮ้ยเราลงไปเราจะ
ครับ
break even ภายในกี่เดือนหรือแบบ
ไม่ได้คิดเลย
เลยอะ
ไม่คิดเลย คิดแค่ว่าอยากมีธุรกิจ
เออ เออ
อยากหาเงิน
เออ
อยากมีรายได้ ซึ่งตอนนั้นจริงๆทำงานประจำอยู่เราก็ได้เงินเดือนอยู่ส่วนหนึ่งแหละ แต่แค่ทำยังไงให้เรามีเงินเดือน แล้วเราจะมีรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วย ได้อีกเดือนละหมื่นก็โอเคละ
ผมว่านี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากนะถ้าน้องๆอยากจะทำธุรกิจของตัวเองบางทีเราเริ่มต้นจากเป็นอาชีพเสริมกันก่อน
ใช่
เอาอาชีพหลักให้เรามั่นคงก่อนเพราะว่าเดือนชนเดือนถ้าเราไม่ได้มีเงินเก็บเราเอาความปลอดภัยไว้ก่อนแล้วแบ่งเวลามาสร้างอาชีพเสริมแล้วสุดท้ายเมื่อไหร่อาชีพเสริมมั่นคงค่อยเอามา replace อย่าเพิ่ง
อืม
all in บางอย่างแล้วเมื่อกี้พอฟังพี่ปิงเรารู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะของการที่เราจะไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่าลืมนะครับอย่าเพิ่งทิ้งสิ่งที่มีอยู่รักษาไว้ก่อนแล้วเราค่อยๆขยายขาที่2ขาที่3เพื่อจริงๆแล้วเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง